อ่ะ โอเคครับพอดีมีจ็อบ ตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับมาให้ ทางร้าน ซ่อมให้ก็ มาดูกันก่อนนะครับก็เรียงหน้าเลย นะสีม่วง สีม่วงสีดำ นะก็เดี๋ยวผมผมเช็คก่อนเนาะว่ามัน มันใช้งานได้ไหม คือความหมายคือว่าวงจรเนี่ยใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อน อ่า มีอะไรถามได้นะเด็กๆยังไม่ออกเหรอ ใช้ไขควงแบน ลองหาอันนี้แบบ มันจะยากของแกทำอะไรเรื่อง เอาไปเอาไปไขควงแบน มีบล็อกอยู่ อันนี้เนี่ยมาเอาบล็อกนี้มา โทษครับ ขอโทษครับ เอามาวางเยอะเกินไปก็เกะกะครับ จะดูโครงสร้างนี่เหมือนกันหมดเลยนะแต่คราวนี้ดูโครงสร้างนี่เหมือนกัน หมดเลยก็ไม่เป็นไรเรา จัดสิบเทก่อนดีกว่าเพราะว่า สิบเทตอนนี้มีมูลค่าทางการตลาดมาก จัดสิบเทก่อน อ่า จัดไป เอ่อ แกะดูนี่ แกะดูก่อนแกะดูก่อน ถ้าเอาก็จริงๆนี่ผมลองไม่ได้นะว่า มันใช้ได้หรือไม่ได้เพราะว่าตัว เครื่องผมมันรับได้แค่ หกเทเองอะ ใส่สิบเทมันจะขึ้นเหรอ เดี๋ยวเอาเป็น เอาเป็นเอาเป็นตัวนี้ อันนี้แปะแต่รูปนี้ไว้ แยกออก ดูนี่อันนี้เดี๋ยวขอเช็คแรงวงจรดูคร่าวๆก่อน แผงนี้ น่าจะเป็นแผงที่ใช้งานได้ ไม่น่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวขอแกะอีก อีกบอร์ดหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวแกะอีกตัวแผงหนึ่ง อันนี้แยก หัวสว่านมันไม่ทันใจก็เลย อันนี้ มีรอยเอายังลบๆแล้ว ที่มีการ ลบหน้าสัมผัสมาแล้วก็ เป็นเบื้องต้นครับการทำความสะอาดแบบนี้เป็นเบื้องต้น ก็ปกติ เดี๋ยววัดก่อนว่ามันปกติหรือเปล่า อืม จะไม่มีแล้ว สองตัวนี้ชุดไฟปกติ ไม่มีอะไรเลยอ่าแล้ว แล้วจะทำไงอ่ะ คันหัวเลย อ๋อ ไม่เป็นไรผม ไม่ได้เอากล่องมาด้วยก็เลย <laughs> คงต้อง ได้แค่เช็คอย่างเดียวนะครับว่าผมเช็คแล้วนะครับชุดไฟปกติ ปรับแรงดัน ปรับแรงดันก่อนนะว่า เช็คในระยะที่ ที่บอร์ดเนี่ยรับแรงดันได้ปกติไหม ไปดูก่อน แล้วประมาณสี่ สี่โวลต์ มีเหล็กแหลมต้องสีไหม ยังหาไม่เจอแล้วเนี่ยเหล็กแหลมไม่รู้ ใช้ไฟประมาณ ห้าโวลต์ ก็พอแล้ว เพราะว่าในเรตติ้งของบอร์ด ฮาร์ดดิสก์มันก็จะมีอยู่ ห้าโวลต์กับ สิบสองโวลต์ มาลุย จัดเลยครับ หนึ่งจุด จัดเลย หนึ่งจุดแล้วแฟบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเก้าอันนี้ห้าโวลต์ อันนี้สิบสอง จับที่สิบสองก่อนเลยครับ สิบสอง สิบสอง ปกติครับ โอเค อันนี้ สิบสอง ส่วนแล้วก็กาว หนึ่งสองสาม สิบสอง แล้วก็อันนี้กาว อันนี้เป็นห้า เออตัวนี้ห้า อ่ะ ทำไมห้าโวลต์ถึงขาด ห้าโวลต์ถึงไม่ได้ ไม่มี นี่ไม่มีนะเนี่ย ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ตัวนี้ไม่มี โอ้อันนี้มีลุ้น มันไปขาดตรงไหนอ่ะ เอางี้ จับกาวก่อน ให้แน่นๆ ไม่มียิงด้วย อันนี้สิบสองมีนะ เออสิบสองมีแอมขึ้น ห้าโวลต์ไม่มีแอม แล้วห้าโวลต์มุดไปไหนอะ เอาละ อาจจะได้ ได้ผลอยู่ มานั่งหากันว่าห้าโวลต์มุดไปไหน เดี๋ยวมันมี L มี L ตัวนี้ตัวหนึ่ง ผมวัดแล้ว L ก็ไม่ได้ L L ก็ไม่ได้ขาดครับ เพราะว่า L มันไว้สำหรับดึง ซับแรง ซับแรงเวลาช็อตนะ มันจะดึง ขอจะดึงลงกาวไป เพราะนั้นตรงนี้ไม่มีอยู่แล้ว ใช้งานไม่ได้ ก็หมายว่า ถ้า ถ้าใช้งานไม่ได้เนี่ย มัน มันจะขาด ไดโอดตัวนี้จะทำให้หน้าที่ขาด เพราะนั้น ห้าโวลต์ ป้อนเข้ามา ต้องมีเดี๋ยวละห้าโวลต์ไปไหน ตัวนี้ ตรวจสอบก่อนซิห้าโวลต์ไปไหน ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ แล้วมุดไปไหนนะห้าโวลต์ ไม่มีฟิวเลยเหรอ เดี๋ยวลอง ลองบอร์ดนี้แล้วกัน ลองบอร์ดนี้ดู ว่าห้าโวลต์มันได้ไหม ปรับห้าโวลต์ อาการเดียวกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบว่าทำไมป้อนไฟห้าโวลต์ถึง ถึงไม่ได้อันนี้คือ เอาอันนี้คืออันนี้หนักเลยเนี่ย สิบสองก็ไม่ข้าม ผมแตะเดี๋ยวผมจะลองแตะกาวดูนะ เห็นไหมแกะแตะกาวนี่ค่าโหลดขึ้นแต่นี้คือสิบสองไม่ไม่ไม่ข้ามเลย หรือว่าหรือว่าในในตามปกติแล้วเนี่ยคือ ป้อนไฟแบบนี้ถ้าไม่ได้ต่อเข้าไปในแผงชุดหัวอ่านมันจะไม่ทำงาน แต่อันเนี้ยสิบสองโวลต์นะมีโหลดอยู่ ผมขอ ดูสิบสองโวลต์ก่อนนะ แต่จริงๆแล้วมันต้องมีโหลดนะอย่างน้อยต้องมีสักหน่อยอะครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีเลย นี่ไม่มีอันนี้มีโหลด เห็นไหม นี่ผมลองผมลองจับดูนะ อ๋อพอที่จะเข้าใจแล้วครับเพราะว่า ถ้าในตามหลักแล้วสมมุติว่าแอมมิเตอร์ ผมป้อนแอมมิเตอร์เข้าไปในขนาดนี้เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดู อ้าวอันนี้ไม่มี นี่เทค ตอนนี้ผมเอา ผมเอาตัว อันนี้ขึ้นก่อนแป๊บนึง นะ ในตามปกติผมกด กดแอมมิเตอร์ประมาณเนี้ย สี่โวลต์ นะครับผมดูกระแสแล้วมัน รู้สึกว่ามันจะขึ้น ขึ้นมากเกินไปเนาะถ้าเราปรับประมาณสัก สิบโวลต์เนี่ย ผมว่าตำแหน่งนี้น่าจะกินแอมป์มากกว่า นะครับเพราะว่าในโซนเนี้ยมันมันคือไฟที่เป็นขั้วสิบสองโวลต์ range rating เนี่ยมันจะรับได้ประมาณสิบสองโวลต์อยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี้ยผมแค่ใส่แค่ สี่จุดห้า เอง นะครับยังเกิดโหลดขนาดนี้ แสดงว่า ไอ้บอร์ดเนี้ยที่ ปล่อยไฟลงไปแล้วมันมีปัญหาเนี่ยผมว่ามัน มันมันมันน่าจะเป็นบอร์ดที่มีปัญหามากกว่า เดี๋ยวผมจะลอง ดัน เอาแบบ เอาแบบคร่าวๆนะครับแปดโวลต์จะดูที่ขึ้นแอมป์เท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยังกินไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง เลย อืมเป็นอะไรที่ ต้องมานั่งหาคำตอบแหละ ลายมันเป็นโหลดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราเช็คอันนี้ ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวผมเช็คส่วนนี้ต่อ อันนี้เอาอันนี้เอาแปดโวลต์ลง แปดโวลต์ลงในพอร์ตของ สิบสองโวลต์นะครับก็แอมป์ก็จะกินน้อยมาก อันนี้ผมยังไม่ผมไม่รู้เลยว่าสองบอร์ดนี้นะครับทำไมต่างกันที่ขั้วนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าผมได้งานแล้วแคปต่อเดี๋ยวผมจะแคปไว้ นะครับขอไป หาก่อน นะเพราะว่าอันนี้ผม ไม่มีไอ้นี่มาด้วยไอ้ ไอ้ตัวกล่องลองไม่มีตัวกล่องลองสิบเทมาด้วยก็เลย ทำงานต่อไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้า นะครับอันนี้ก็จะมา วัดให้ดูว่านะครับสองบอร์ดที่ได้มาจากตัวหนึ่งเทนะครับ วัดแล้วมันมี ความที่ไม่เหมือนกันอยู่ตรงไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ พอร์ตของไฟ สิบสอง โวลต์มีปัญหา ซึ่งผมก็ทำ mark แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของบอร์ดนี้ อันบอร์ดที่ mark มา ถ้าถ้าถ้าเจ้าของเขาไม่สลับนะ <laughs> อ่าโอเคดังนั้นก็เดี๋ยวอันนี้ก็คงต้องผ่านไปก่อนนะครับสำหรับ job นี้ ผมข้ามไปทำงานอื่นดีกว่า